สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับ กับการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่นะครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ เกี่ยวกับโควิดนะครับ การส่งรถก็ต่างจังหวัดก็จะเริ่มยากหน่อย แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ เรามาส่งรถลูกค้านะครับ ผมก็เลยจะมารีวิวกันก่อนว่า Ford Everest คันนี้ที่ผมส่งเนี่ยตอนตกแต่งอะไรไปบ้าง คันนี้ที่เห็นนะครับ บทมองเผินๆนะครับ นึกว่าตัว Everest Sport นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คันนี้เป็นตัว Everest สิบนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลย เป็นตัวราคา หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ เราตกแต่งเพิ่มเติม option ให้มันดู ดีขึ้น ให้มันดู เป็นเหมือนตัวท็อปขึ้น นี่ครับ หลักๆประมาณนี้ ด้านหน้ากระจังหน้านะครับ เราถอดออกนะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้า ตัวอักษรทรงแรปเตอร์นะครับ ตรงนี้ ในตัว สิบนะครับ ในตัวใหม่เนี่ยเขาจะเพิ่มอะคริลิกมาตรงนี้มาอยู่แล้ว ตรงนี้ครับค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ เราไม่ยุ่งนะครับ ตรงนี้เราเราใช้ของเดิม แล้วก็ใส่คันนี้ใส่ชุดครอบเป็นดำด้านทั้งหมดเลย เพื่อรับกับกันชนด้านหน้าที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเป็นสีดำด้าน เห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็มาเป็นตรงเป็นคิ้วล้อที่เราเพิ่มเติมเข้าไปเป็นสามนิ้วครับ เพิ่มเติมให้รถดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ใส่ล้อแม็กขอบยี่สิบเนี่ย ตัวเนี้ยเราเอาของตัวสปอร์ตมาใส่นะครับ พร้อมยางเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นขอบยี่สิบ ให้รถดูดูเต็มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวชุดครอบทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นตัวดำด้านเลย แล้วก็เราแรปหลังคาตรงเนี้ย เนี่ยครับ เป็นสีดำด้าน อ่า นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ พอดีว่าเรามีนัดลูกค้ามาส่งรถนะครับ ชุดครอบไฟท้ายเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวคาดหลังเป็นแบบมีไฟ คือคันนี้แต่งเรียบๆแต่ดูมีอะไรนะครับ ดูแบบอ่ารถดูดูแพงขึ้น นะครับ ใส่รายละเอียดลงไป นี่ครับ เสาฉลาม ตัวนี้เป็นตัว Everest สิบนะครับ ราคา หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ ชุดแต่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ ผมแถมให้เลยนะครับ ก็คืออยู่ในชุดจัดชุดให้ลูกค้านะครับ ก็คือแถมให้ลูกค้าฟรี นี่ครับ ถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจตัว Everest สิบนะครับ ตัวเริ่มต้นที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคา หนึ่งสองเก้าเก้า แล้วก็ได้ option ได้ชุดแต่งที่เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะออกแนวเรียบๆนะครับ อ่า ใช้ยางเดิมขอบ ยี่สิบ ตัวเนี้ย วิ่งค่อนข้างนิ่มค่อนข้างเงียบ นะครับ ในตัว Goodyear นี่ครับ ตัว Everest สิบ ไฟหน้ายังเป็นโคมเป็นไฟเป็นแบบ อ่า โปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ยังไม่เป็น bi แอล อี ดี นี่ครับ ตัว ตัวสิบนะครับ ตรงนี้ ก็ อยากเป็นตัวหนึ่งที่อยากแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือเป็นตัว Everest ที่ราคาประหยัดแต่สมรรถสมรรถนะเนี่ย อ่าไม่ได้แพ้กับตัวรุ่นพี่ๆเขาเลยนะครับ นี่ครับตัวพรมนะครับ แล้วก็ตัดเข้ารูปด้วย นี่ตัวภายในเขานี่นะครับ ภายในออกจะแนวแบบเป็นโทนดำด้านทั้งหมดเลย นี่ครับ ที่ชอบสายดุนะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับ แล้วก็ อ่าเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกับตัว Titanium Plus เลยนะครับหนึ่งห้าเก้าเก้าเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะหนัง เนี่ยครับใช้หนังตัวเดียวกันนะครับต่างกันแค่ตัวตัวเนี้ยอาจจะไม่ใช่เป็นตัวไฟฟ้า นะครับ นี่ option รายละเอียดโทรสอบถามได้เลยนะครับถ้าชอบรุ่นนี้นะครับ Ford Everest สิบ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เราตกแต่งใส่รายละเอียดลงไปให้ดูรถดู เหมือนตัวท็อปมากขึ้นนะครับตรงนี้ นี่ครับ สวยงามมากครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่น เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยแล้วก็มีบริการส่งรถให้ฟรี ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์ผมศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะว่าผมมีภารกิจใหม่ ของเกี่ยวกับอยู่ในโชว์รูมฟอร์ดเนี่ยแหละครับเรามีภารกิจใหม่ที่ต้องดูแลนะครับตรงนี้แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะครับเรื่องการขายรถก็ยังขายขายปกติเลย นะครับ โอเค เพราะตอนนี้เรามีทีมงานเรามีทีมงานเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ต้องไปดูแลทีมงานด้วย นะครับแต่ เรื่องรายละเอียด อ่าเกี่ยวกับรถยังไงก็ยังดูแลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สีนะครับในตัวเทนนะครับ ให้มาเป็นสีขาวมุกเหมือนตัวท็อปเลยนะครับสังเกตไหมครับเนี่ย เนี่ยครับสีขาวมุกเลยเหมือนในตัวท็อปเลย ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้เลยนะครับราคาไม่แพงช่วงล่างเครื่องยนต์ ตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วล้อแม็กจากเดิมๆเนี่ยมาเป็นขอบสิบแปดแล้วเราเปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบเลย เนี่ยครับ ทำให้รถดู ดูแพงขึ้นดูดีขึ้นนะครับตรงนี้ในราคาประหยัด สิ่งอำนวยความสะดวกบางตัวเราอาจไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้าตัวเทนนะครับทุกสิ่งที่มีให้มาเนี่ยครับจำเป็นต้องใช้ทั้งหมดเลย เนี่ยครับคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับตรงนี้ก็ฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ตัวเจ้า Ford Everest นะครับ โอเคครับวันนี้ผมเอก Ford Promotion นะครับผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรมาลงก็เดี๋ยวจะรีบเอามาลงให้นะครับผมตรงนี้ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับต้องขออภัยขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สถานการณ์อย่างนี้รักษาสุขภาพกันครับผมโอเคครับสวัสดีครับ